ลูกแรกทวีศักดิ์เปิดสวยอันน้อยราชันวิพันธ์ โอ้โหลูกแรกก็ท่วมไปเลยครับ ทีมชาติไทยเจอทีมชาติ Myanmar ครับ อืมลูกแรกออกลูกเสิร์ฟได้ดีครับ จังหวะเสิร์ฟของทางหน้า Myanmar ครับ เสิร์ฟออกครับ สามต่อศูนย์ครับ ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟยังเปิดได้ครับ ชงหนีบล็อกให้แล้วครับทวีศักดิ์บล็อกหลังเต็มบล็อกครับ Myanmar เสิร์ฟ ไลแมนว่าไงครับ ลูกออกครับ อ๋อเป็นทางด้าน Myanmar ขอ challenge ครับ อ๋อลูกลงครับ challenge เป็นผลครับ สี่ต่อหนึ่ง ศิริวัฒน์สาขา เสิร์ฟดีมากครับ สิทธิพงษ์คำจันทร์ก็ตอนนี้เป็นตัวสำรองครับ Myanmar เสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เปิดหลุดออกหลังไปเยอะครับ ห้าต่อสองศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟ ยังเปิดได้ครับ โอ้โหชงช็อตลูกนี้เต็มบล็อกครับ วีศักดิ์ทองสายดักอยู่แล้วครับดักจังหวะลูกช็อตอยู่แล้วครับ Myanmar เสิร์ฟ ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟ เจ็ดต่อสอง ยังเปิดได้ครับ ซันแบ็กทัดบล็อกออกไปครับ Myanmar เสิร์ฟสามต่อเจ็ด อ่าน้อยราชันชง โอ้โหชงชิดเน็ตครับยังอยู่อ่าน้อยเปิดได้ครับเล่นเองโอ้เต็มบล็อกครับ แม่ยั่วจริงๆครับ Myanmar ครับ เจ็ดต่อสี่ครับ ศิริวัฒน์เสิร์ฟยอด ยังงัดหลังเท้าได้ครับชงห่าง ศิริวัฒน์เปิดได้อันน้อยราชันวิพันธ์ชงทวีศักดิ์เตะท่วมครับ สี่ต่อแปดครับ Myanmar เสิร์ฟ เสิร์ฟออกไปเยอะครับ เก้าต่อสี่ครับศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้กรรมการบอกออกครับ ห้าต่อเก้าครับ Myanmar เสิร์ฟ ทวีศักดิ์เปิดได้อันน้อยเหยียบเลยครับโอ้โหราชันวิพันธ์ครับ จังหวะลูกเข้าจุดอยู่แล้วครับ กระโดดเหยียบเลยครับ สิบต่อห้าครับ ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟ อืมลงครับ เสิร์ฟดีมากครับ Myanmar เสิร์ฟครับ ห้าต่อสิบเอ็ด ทวีศักดิ์เปิดสวยอ่านน้อยชงสวยครับ เตะทัดบล็อกออกไปครับ ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟ สิบสองต่อห้าครับ โอ้โหเสิร์ฟพลิกเน็ตสวยงามครับ ห้าต่อสิบสาม Myanmar เสิร์ฟ ศิริวัฒน์เปิดซ้ายครับ ทวีศักดิ์ทองสาย ยังอยู่ครับ ทวีศักดิ์เล่นเองครับ เตะท่วมครับ ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟครับ ลูกนี้ไม่ข้ามครับ Myanmar เสิร์ฟครับหกต่อสิบสี่ เอ้าพลิกเน็ตยังข้ามอยู่ครับ ไหลช็อตแล้วครับ เตะไม่ข้ามครับ เซตแรกตกเป็นของทีมไทยครับ